ที่นี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ
จ้ะ
บ้านช่องขยายขยายไปหมด พอปีสามแปดโอ้น้ำท่วมแค่หน้าอกนะพระองค์ท่านเสด็จมาประมาณวันที่สิบสองหรือสิบสามพฤศจิกายนนี่นะครับผมก็จำไม่ได้เวลาประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะนะฮะ แล้วมาขึ้นสะพานไม้ที่สถานีบ้านฉิมพลีซึ่งข้าราชการก็ทำสะพานไม้ไว้ให้นะครับขึ้นมาที่สถานีรถไฟครับซึ่งประชาชนก็รออยู่ที่สถานีรถไฟนะครับจำนวนมากเลยครับพระองค์ท่านก็เอาของมาแจกนะครับประชาชนก็ดีอกดีใจปลื้มปิติในความเมตตาของพระองค์ท่าน ผมในฐานะเป็นตัวแทนก็ไปรับของจากพระองค์ท่านก่อน ซึ่งเป็นถุงยังชีพเนี่ยนะครับเพื่อจะมาแจกประชาชนพอท่านยกขึ้นมาท่านก็บอกโอ้หนัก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 นะครับของนี้หนักจริงๆครับ เกือบยี่สิบโลได้ ในนั้นมีของครบนะครับปลากระป๋องของเด็กของผู้ใหญ่มีนมมีน้ำมีสารพัดนะครับเรียกว่าบรรเทาครอบครัวหนึ่งได้สบายๆไปครับ
เราได้ช่วยเหลือในถุงยังชีพแล้วถุงยังชีพของพระองค์หญิงนี่ก็ จะ หนักสิบเจ็ดกิโลต่อถุง ก็สามสิบกว่าอย่าง จะมีทั้งไฟฉาย เทียนไข นะไฟฉายเทียนไขพร้อมถ่าน อาหารแห้ง เพราะว่าไปแต่ละที่นี่เราต้องคิดแล้วว่า แล้วก็ต้องคอยสังเกตด้วย พร้อมทั้งซักถาม ด้วยว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็เมื่อเมื่อเขาต้องการอะไรเราก็จะจดไว้ แล้วเราก็จะ ใส่ของนั้นไป มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
บ้านช่องน้ำท่วมหมดเรือเข้าไม่ได้ต้องเข้าทางบ้านตัวเองอะเนาะ
พระองค์โสมท่านมาทางคลองมหาสวัสดิ์จากสะพานกรุงนนท์มาค่ะแล้วก็ท่านเสด็จมาแล้วท่านก็มาเยี่ยมที่บ้านบ้านเดิมอยู่ตรงนี้ที่เปิดหลังคาบ้านนะคะแล้วก็รอรับท่านเสด็จ แล้วตอนนี้ พี่แฟนน่ะเขาเป็นมะเร็งแล้วท่านองค์ท่านก็เลยเสด็จเข้าทางบ้านเราทางหลังคาเพราะพ่อแฟนยืนบนหลังคาลำบากท่านยังเข้ามาเลยยังยังคิดว่าเป็นบุญของเราอะ
ทำให้เขา พ้นทุกข์ให้มากที่สุดสิ่งอันนี้คือสิ่งจริงๆที่ผู้หญิงทำคือไม่ได้คิด ว่าเราจะ ทำอะไรแค่ไหนอย่างไร เพราะสิ่งนี้เรา แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนให้เขาคลายทุกข์ลงก่อน แล้วสิ่งอื่นมันจะตามมาเองก็ค่อยๆทำเหมือนอย่างเพื่อนพึ่งพานี่ก็ค่อยๆทำ
เพราะเราคือเพื่อนพึ่งพายามยาก มีเพื่อนรักเท่านั้นที่รู้ว่าเพื่อนนั้นทุกข์ยังไง เพื่อนเท่านั้น ไม่มีวันที่จะมีใครทิ้งใคร สุขทุกข์ยังไงฉันก็ยังเป็นเพื่อนเธอ อยากบอกให้รู้ ว่าเธอก็เช่นกัน ที่ทำให้ฉัน ก็ต้องพึ่งพาเธอ เมื่อยามที่ท้อขอแรงใจจากใครแล้วไม่เจอ ได้มองสายตาเธอก็อิ่มเอมใจ เพื่อนคนนี้จะเป็น เพื่อนพึ่งพาของเธอ